สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เป็นวัน ที่ เก้า มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทดลองปลูกทุเรียนหมอนทอง นะครับ แบบ ยกโคกนะฮะ เพื่อป้องกันการหนีน้ำ ป้องกันโรครากเน่าของทุเรียนนะครับ ซึ่งทุเรียนต้นนี้นะครับ ผมได้ซื้อมา ในราคาต้นละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะผมมีสองต้นนะครับ ปลูกไปแล้วหนึ่งต้น ทุเรียนตัวนี้มีความสูงจากพื้นนะครับ แปดสิบเซน นะครับ ก็เป็นทุเรียนที่ กำลังมีขนาด พอดีนะครับ ในการปลูก เดี๋ยวเรา ต้นนี้เป็นเป็นทุเรียนกระโดงนะครับ นะเป็นกระโดง นะครับมีฝนโปรยเล็กน้อยนะครับ อากาศก็ มืดๆครึมๆนะครับ วันนี้ นะเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรากทุเรียนกันก่อนนะครับ ใต้ถุงนี้แฉะเหมือนกันทุกถุงเลยนะครับ ดูว่าต้นนี้จะมีรากขดหรือเปล่านะครับ อืม มีการรากเน่านะครับ รากแก้วไปไหน ไม่มีรากขดนะครับ โอ้ รากเขาอยู่ไหน เนี่ย โอเคนะครับ ไม่มีรากขด ต้นนี้ไม่มีรากขดนะครับ รากสวย ยัดกบเลยกันครับฝนลงละ ไปฝนมาแล้ว เดี๋ยวเราฝนก่อนครับฝนตกฝนตก